บ้านเดี่ยว 2 ชั้น ใกล้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ บ้านตั้งอยู่ในโครงการมาตรฐานการกนกวิว 8 ส่วนกลางสะอาด ปลอดภัย มีสนามเด็กเล่น พื้นที่สาธารณะ ลานออกกำลังกาย และถนนโครงการที่กว้างมาก มีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง เป็นบ้านหัวมุม เนื้อที่ทั้งหมด 60.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 242 ตารางเมตร มีพื้นที่สนามหญ้าหน้าบ้าน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องเก็บของ และอีก 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องครัว เสนอขายเพียง 3.28 ล้านบาท โฉนดพร้อมโอน แถมฟรีโอนไปเลย ห่างจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ 2 กิโลเมตร ขับรถ 5 นาทีถึง ห่างจากแยกลมโชค 8 กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 20 กิโลเมตร หากท่านใดสนใจนัดชม หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามข้อมูลที่อยู่ในคลิปเลยครับ